สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนอวดดีนะครับอย่างเช่นเคย นะครับที่เรา นะครับห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราก็เหมือนเดิมครับคุณโต๊ะซุปตาสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้คุณโต๊ะซุปตาบอกว่าจะมาเล่าประสบการณ์ที่ไปเจอเจอมานะครับ และก่อนจะเล่ามีอะไรจะฝากไหมฮะ
มีครับ
อะไรครับ
ก็ผมอยากร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง
ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งนะ
ครับผม
อ่ะขอเชิญเลยครับสั้นๆนะครับแค่เอาแค่ท่อนฮุกแล้วกัน
ได้ครับเพราะว่าแฟนคลับผมรอคอยฟังเพลงนี้
อ่า เอามีแฟนคลับด้วยเหรอ
ครับผม
สภาพไม่น่ามีนะอ่าขอเชิญสักท่อนหนึ่งนะครับ
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกันเออเออใส่ว่าสิบ่แบ่งปัน ใส่ว่าสิมีแค่ เอา
โอ้สุดยอดครับโอ้กำลัง ดังในตอนนี้นะฮะ
ครับผม
ใส่ว่าซิบอทิมกันนะครับ
ทิมกันครับผม
ทิมกัน
ครับผม
แล้ววันนี้ที่บอกว่ามีประสบการณ์ที่จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องขนหัวลุกเนี่ย
จะไม่ถามเรื่องการแต่งตัวผมสักหน่อยเหรอครับ
อ๋อนี่คุณทำไมคุณแต่งตัวอย่างนี้ครับเนี่ย
ก็ผมแต่งตัวรอ
รออะไรครับ
พันท้ายนรสิงห์กำลังเข้ามา
อ๋อสิ้นเดือนนี้
ผมรอดูอยู่
แต่งตัวเป็นพวกพม่าใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วไปเอาชุดที่ไหนมาครับเนี่ย
ก็ไป ขโมย ร้านยายออนมาครับผม
ออนไหนฮะ
พี่ออนสามแยกกระจับอะครับ
โอ้โห
ปกติผมจะไปบ่อยที่นั่น
แสดงว่า ไปซื้อคริสตัลน่ะเหรอฮะ
ไปจำนำชุดเพชรอะไรประมาณเนี้ยครับ
<laughs> แหมนึกว่ารวย สรุปแล้ว
ครับผมก็ไปบ่อย
ไปจำนำชุดนะ
ครับผมเดี๋ยว
ร้านเจออนสามแยกกระจับ
บางครั้งก็ไปหลังร้านบ้าง ไป
ไปหลังร้านไปทำอะไรฮะ
ไปขโมยโครงมาเนี่ย
<laughs> ไปขโมยเลยเหรอ
ครับผม
แล้วมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังครับวันนี้
ครับวันนี้แหละครับ จะมาเล่าให้ฟัง
นะ <laughs> และเดี๋ยวคุณเป็นอะไรครับเนี่ย
ผม เล่นกับแฟนคลับครับ
อ๋อคือว่า ผมก็อดขำไม่ได้นะฮะ
ครับผม ก็คือ
เรื่องเรื่องที่จะเล่าเนี่ย ไปไปเจอมาเองใช่ไหมฮะ
ประสบการณ์ เจอเองเลยครับ
ครับเรื่องไปเป็นยังไงฮะตั้งแต่เมื่อไหร่
คือวันนั้นอะตั้งแต่เมื่อคราวที่แล้วแล้ว
ครับ
ยังเล่าไม่จบ
ครับ
ที่บอกว่ามีกลิ่นอะไรตามตัวผมมาตลอด
กลิ่นที่ที่
บางครั้งก็เป็น แบบว่าสัมผัสได้
คุณตัวไปเจอเจออะไรมาฮะไปทำอะไรมาที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงไหนลองเท้าประวัติให้ฟังหน่อย
หลายวันแล้วครับ
หลายวันไม่นานมานี้นะฮะ
เนี่ยนะจนถึงทุกวันเนี้ย
ครับยังไงฮะ
ยังติดตัวผมตลอด กลิ่น
คุณตัวสัมผัสได้ไหมว่าตอนนี้รอบตัวคุณตัวนี่มี
เนี่ยได้กลิ่นเนี่ย
สัมผัสได้
เนี่ยได้กลิ่น
แต่ผมไม่ได้กินนะ
ผมได้กลิ่นคนเดียว
แล้วเรื่องเป็นยังไงฮะ
ได้กลิ่นทุกวันผมไปหาหมอ
ไปหาหมอมาด้วย
ผมถามเลยหมอครับ
หมอนี่คือหมอแพทย์หรือว่าหมอหมอ
อะไรเนี่ย หมอแพทย์เลย
หมอดูอ๋อหมอแพทย์นะฮะ
ทั้งหมอแพทย์ด้วย ทั้งหมอ
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์ด้วย
แล้วเขาว่าไงฮะ
เขาบอกว่า หนูได้กลิ่นเหรอลูก กลิ่นอะไร กลิ่น
ยังไงต่อครับ
บอกว่ากลิ่น มันเหม็นมาก
กลิ่นเหม็นสาบสางศพอะไรพวกนี้เหรอฮะ
ประมาณนั้น
อืม
ผมถามหมอไสยศาสตร์
อืม
ว่านี่มันคือกลิ่นอะไร หมอเขาบอกว่า กลิ่นที่ได้ยินที่ที่ได้กลิ่นเนี่ย มันคือกลิ่นอะไรรู้ไหมลูก
กินอะไรครับ
หมอเขาถามผม
แล้วแล้วแล้วคุณ แล้วเขาว่ากินอะไรครับ
เขาบอกเขาบอกว่า หนูได้ล้างตูดหรือเปล่า บอกโอ้ใช่ครับหมอ ผมไม่ได้ล้างตูด กลิ่นขี้ผมเอง
สรุปแล้วสรุปแล้วที่กลิ่นที่ตามตัวคุณมาที่โต๊ะคุณเข้าใจว่าเป็นวิญญาณ
นั่นแหละกลิ่น กลิ่นขี้ผม
ไม่ใช่ใช่ไหมเป็น
ลืมล้างตูดวันนั้น
ทุยผมคน นั่งขนลุกไปเออ นี่สรุปแล้วเป็นกลิ่นอุจจาระของคุณติดติด รูตูดมาใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับผม
แล้วมีอะไรจะไล่ไหมครับที่ว่าไปเจอจระเข้อะไร
ไม่มีแล้วฮะ
อะไรที่ว่าไปเจอจระเข้อะ
เอาไว้คลิปหน้า
<laughs> เอาไว้โอกาสหน้ามาค่อยมาเจอเจอกันใหม่นะครับ
ครับ
ส่งท้ายแหล่
แหล่
สั้นๆ
โอ้แหล่อีกแล้ว
<laughs> เป็นลิเกต้องแหล่หน่อยฮะแหล่
ผมขอขับเสพาหน่อยได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้
ขับเสพาแล้วกัน
ขับเสพาแล้วกัน
เอ้ยเอ้ย
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้น
เอ้ย ปากขา
สวัสดีครับ